สวัสดีค่ะ วันนี้เซ็กซี่นิดนึงนะคะ ขมิบทิพย์ แชนแนลนะคะ วันนี้เรามาเขาใหญ่กันนะคะ สิวขึ้นนะเนี่ย วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับ ก็จริงๆก็ไม่อยากทำเป็นคอนเทนต์หลักหรอกนะคะ แต่ว่าหลายคนถามเข้ามาเหลือเกินว่ามันตกลงยังไง มันยังอยู่ไหมสำหรับ เจอจ่ายจบนะคะ สินมั่นคงประกันภัยนะคะ ต้องบอกว่าไม่ทราบนะ ให้เกียรติตอบคำถามหลายๆท่านนะคะ จะบอกจะประกาศ จะแจ้งให้ทราบอย่างนี้นะคะ ดิฉันขออนุญาตที่จะไม่ตามเรื่องอะไรให้ใครแล้วทั้งสิ้นนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่สนใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีพวกตัวเสือกนะคะ ที่คอมเมนต์ใต้คลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็จะมาบอกว่า ตกลงผลประโยชน์มันเข้าใคร แล้วก็ไอ้พนักงานมันฮั้วประมูลกันกับอีคน ตาม อีพวกนี้น่ะ มัน เดือดร้อน เยอะอะ ไปอ่านน่ะ รำคาญน่ะ มีความรำคาญกับพวกอีอวตารพวกนี้มาก จริงๆก็ไม่น่าจะต้องมาสนใจหรอกนะคะว่าอีพวกห่าเนี่ยเม้นเหี้ยอะไรกันมานะคะ แต่ว่า บางทีก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อน่ารำคาญกับไอ้คนพวกนี้จริงๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้องประกาศบอกว่าไม่ตามดีกว่าค่ะ แล้วก็คลิปเนี่ยจะไม่ลบนะคะ ก็มันยอดวิวดีอะนะ ก็เอาไว้นั่นแหละเนาะ ใครที่อยากให้ตามก็ขออภัยไม่ตามแล้วดีกว่านะ เพราะวุ่นวายมาก รำคาญอีพวกห่านั้นมากจริงๆค่ะ น่าเบื่อจริงๆค่ะ แล้วก็คือไม่ตามเพราะว่าของผัวนะคะ ของเพื่อนพี่น้องที่ สนิทสนมกันนะได้ครบหมดแล้วค่ะ ก็นี่เขาขอเห็นแก่ตัวแบบนี้แล้วกันนะคะ หนาว <laughs> ไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็รบกวนพี่ๆที่อยากสนใจเนาะ ก็เดี๋ยว รอฟังข่าวจาก call center จากพนักงานเอาแล้วกันเนาะ อาจจะเดี๋ยวก็อดทนรอหน่อย อาจจะมีมาเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าตกลงยังไงเนาะ บริษัทนี้เขาเราได้หมดแล้วนะคะ ส่วนคนที่ ยังไม่ได้ก็ทำใจนะคะ รอไปก่อน ไม่ได้น้ำเสียงนี่ไม่ใช่ดูหมิ่นดูแคลนนะคะ เห็นใจนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เราทำก็บอกเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่พนักงาน แล้วก็ไม่ใช่ธุระของเราเนาะ เวลาเรารับเงินมามันคือค่าเสียเวลา ของเราเนาะ เรารับมาเพราะว่า เราไม่ได้เปิดรับมาเพื่อเป็นมูลนิธินะคะ เช็คให้ใครฟรีๆ มันก็ทำได้นะคะ แต่ว่าดิฉันคงไม่มาเสียเวลาขนาดนั้นถูกไหม ดิฉันก็เอาค่าเสียเวลาถูกไหมคะ 100 200 แล้วก็แบ่งกับทีมงานไป ทีมงานก็ไม่เอาก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร คุณก็รอคิวกันไป ไม่ซีเรียสนะ ดิฉันบอกแล้วดิฉันไม่ได้ร้อนเงิน ผลประโยชน์มันได้จริงค่ะ แต่ดิฉันไม่ได้ร้อนเงินค่ะ ดิฉันก็เลยตัดสินใจที่จะไม่รับทำดีกว่าค่ะ แล้วก็คลิปที่ผ่านมาที่ 2-3 คลิปที่พูดถึงที่เห็นกันเนี่ยค่ะ ก็ขออภัยไม่ลบค่ะ ต้องบอกว่าไม่ลบค่ะ เอาไว้อย่างนั้นเลยค่ะ ยอดวิวมันดี ทำให้ได้เงิน เยอะๆ แล้วก็ฝากถึงพวกสลิ่มปิ้มเปิมนั้นทั้งหลายที่เป็นพวกอีปลิงเกาะคอมเมนต์ต่างๆ ที่ชอบดูถูกดูแคลน ใครอยากรู้มันดูถูกดูแคลนอะไรก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์สองสามคลิปที่ผ่านมาที่เป็นเจอจบจ่ายทั้งหมดอะค่ะ อีพวกนี้มันก็จะตามไปทุกที่แหละค่ะ อีพวกผลประโยชน์นู่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ฝากไปถึงเขานะคะ คอมเมนต์สองสามคลิป คอมเมนต์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ข้างล่างมันจะมีลิงก์ YouTube ทั้งหมดที่ดิฉันเป็นเจ้าของช่องทั้งหมดเกือบ 10 กว่าช่อง ไปคอมเมนต์ทุกช่องให้ฉันเลย ฉันชอบมาก ฉันจะได้เงิน ฉันจะได้โฆษณาถูกไหม ไปเป็นพวกปลิงเกาะแล้วก็ไปให้ครบทุกช่องเลยนะคะ ขอร้อง please please เพราะฉะนั้นแล้วต้องขอกราบอภัย วันนี้มาเขาใหญ่มาพักผ่อนฮันนีมูนนะคะ โอ้ย โอ้ย โอ๊ย <laughs> อ่ะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะคะ ขออภัยด้วยทุกท่านที่มีความหวังนะ แต่ก็ต้องบอกว่ารอต่อไปเนาะ รอต่อไปจ้า ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ สวัสดีค่ะ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้เพราะว่าเป็นคลิปสดไม่ได้ตัดต่อ กดเลย